絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
อ่ะเอ็มโอโลโอครับกราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีก็สู่รายการยูทูบทีวีด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online ทุกคนด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับในเกมที่ชื่อว่า Sword Art Online Integral Factor เองนะครับก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ ยี่สิบหก แล้วเองนะครับผมเนาะก็แน่นอนสำหรับ part ที่แล้วนะครับผมทางเราก็ได้ทำการเปิดตู้ skin ชุดทีม cyberpunk นั่นเองนะครับผมเนาะก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นคือตอนแรกผมคิดว่าเออ skin เนี้ยมันการันตีหรือเปล่า แต่พอสังเกตอีกทีอ้าวไอ้เหี้ยมันบอก rate ด้วยนี่หว่า มันไม่ได้บอกว่าสี่ดาวร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้บอก คือมันมันบอกแค่ว่าสี่ดาวตื้อตื้อตื้อสามดาวตื้อตื้อตื้อสองดาวตื้อตื้อคือแบบอ้ายคือแบบตอนแรกคิดว่ามันการันตีสุดท้าย ดูสิ่งมันให้ดีให้ให้แต่สองดาวสามดาวคือแบบอะไรวะคือแบบ skin คือไม่มาเลยนะครับผมปกติผมผมคนที่ผมได้ยินว่าแบบเออ skin สี่ดาวมันต้องแบบการันตีไม่ใช่หรอสรุปคือเอ้าไอ้เคียนี่ไม่การันตี แต่ถามว่าผมโอเคกับ skin นี้ไหมผมก็โอเคคืออ่ะอย่างน้อยกูได้ปีกกับแว่นตาก็ดูดีแล้ว <laughs> นะส่วนตัวผมเอาจริงส่วนตัวไอ้ skin cyberpunk อ่ะ ผมได้แค่ skin เฉยๆเอาจริงไอ item ไม่ค่อยอยากได้หรอกพวกแว่นตาปีกไม่ค่อยอยากได้หรอกแต่ว่าอ่ะเอาเถอะนะได้มาก็ถือว่าเป็นของตกแต่งละกันนะครับแต่แต่ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มมันอยู่อะนะครับจริงๆจะบอกว่า part เนี้ยเดิมทีกะว่าจะเปิดตู้ cyberpunk ต่อแล้ว แต่ว่าลืมไปว่าผมเคยสัญญาไปว่า เออเดี๋ยวผมจะมาเปิดตู้วัน Valentine is Day ด้วยซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับทางผมก็จะมาทำการเปิดตู้วันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับผมเนาะก็ตามที่ผมเคยสัญญาเลยนั่นเองนะครับผมเนาะก็ฝากด้วยละกันสำหรับ part ที่ ยี่สิบห้า นะครับผมเนาะก็ใครที่ยังไม่ดูก็ฝากรับชมด้วยนะครับผมเนาะก็ผมไม่แน่ใจว่าผมพูดถึง part ที่ ยี่สิบหก แล้วหรือยังเอาเป็นว่าก็สำหรับ part นี้ก็ก็ผมก็เข้าสู่ part ที่ ยี่สิบหก แล้วนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยววันนี้ตามที่บอกว่าเราจะมาเปิดตู้วัน Valentine is Day กันนะครับผมเนาะโอเคมาก็ หน้าต่อตู้ ก็จะประมาณนี้ แป๊บนึงเกมก็ช้าที่หมาย นี่หน้าตาตู้ก็จะก็จะประมาณประมาณประมาณ ขออภัยครับลิ้นพันนิดหน่อยเดี๋ยวจะบอกว่าไอ้คลิป ไอ เอฟ part เนี้ยคือผมพูดลิ้นพันบ่อยมากมันส่วนมากมันพูดเร็วไปก็ขออภัยด้วยกันสำหรับคลิปนี้ ครับชื่อตู้ Happy Love Day Order นะครับผมเนาะโอเคจริงๆจะบอกว่ามันมีตู้เข้าใหม่นะเป็นตู้นี้คือเป็นตู้อ่านายพลใช่ไหมนะครับซึ่งประเด็นคือตู้เนี้ยอยากจะเปิดอยู่นะ แต่พอเห็นคำว่า Accel Skill ข้ามก่อนเลย กูไม่เปิด จริงๆอยากเปิดนะแต่คือเขาจะว่าผมเคยบ่นแล้วว่าเออต้องเปิดตู้วาเลนไทน์ก่อนอะไรมานี่ก็เลยว่าโอเคช่วยไปแล้วก็ต้องเปิดวันวาเลนไทน์ก่อนเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอ่าอ่าเพชรผมครบ เพชรผมครบประมาณพันสองเดี๋ยวมาเปิดตู้นี้ต่อ นะเดี๋ยวครั้งนี้ขออนุญาตตู้วาเลนไทน์ก่อนเนาะเดี๋ยวตู้นี้จะมาเปิดต่อเลยมั้งนะดูก่อน <laughs> นะครับอ่ะโอเคแล้วก็มีตู้การันตีด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายการันตีวาเลนไทน์ก็อยากเปิดก็เปิดเลยนะครับผมตู้นี้ผมผมผมก็เคยเปิดแล้วครั้งหนึ่งเป็นอ่าช่วงไงฮะช่วง summer ใช่ไหมก็เปิดได้พี่เอกิวเป็นอ่า summer นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่เป็นเป็นประเภท Awaken Skill ซึ่งตู้นี้กะว่าจะเปิดอยู่แต่ว่าไปมาขอผ่านแล้วกันวันไอการันตีเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอ่านความสามารถกันก่อนเลยละกันนะครับผมก็ความสามารถเป็นไงอ่ะอย่างแรกก่อนเลยนะครับผมในตู้นี้ก็จะประกอบไปด้วยอลิสอาสนะลิสเบธซิก้านะครับอลิสเป็นประเภทสาย mod อาสนะ Awaken ลิสเบธ Accel นะครับซิก้าเป็นธรรมดานะครับแน่นอนสำหรับตู้นี้ก็จะเป็นตู้ห้า step นั่นเองนะครับแล้วก็ตู้นี้นะครับก็จะมาตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เวลาสี่เวลาสี่ทุ่มบ้านเราจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เวลาสามทุ่มห้าสิบเก้าบ้านเรานั่นเอง นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู source skill กันก่อนเลยละกันก็ขอคุณสลับช่อง Your Mark ละกันที่ทำการแปล skill ให้เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทีละ source skill เลยละกันนะผมว่าความสามารถแต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเริ่มตั้งแต่อาสนะจังนะครับก็จะเป็นประเภทสาย Awaken Skill นะครับเลเปียธาตุดินนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันเลยละกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเนาะก็อ่ะเริ่มแต่อย่างแรกผมก็คือตาทำค่าความเสียหายนะครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับแล้วก็ buff ที่หนึ่งนะครับ skill ธาตุดินจะแรงขึ้นเป็นเวลาสิบห้าวินาทีนะครับแล้วก็ buff บนหัวนะครับเมื่อโจมตีโดนเมื่อโจมตีโดนศัตรูศัตรูมีโอกาสติดสถานะน้ำเหลืองน้ำเหลือง ก็คาดว่าน่าติดสถานะชาหรือเปล่าเป็นเวลาสามสิบวินาทีซึ่งให้มาแล้วสาม stack นะครับแล้วก็ Awaken Skill นะครับเมื่อทำการกดปุ่มโลสนะครับอัตราการติดคีจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อันนี้คือความสามารถของอาสนะจังนั่นเองนะครับผมเนาะ ต่อมาของอลิจังนะครับมาอลิจังนะครับผมก็จะเป็นประเภท mod skill นะครับผมดาบเดี่ยวธาตุดินนะครับก็ความสามารถจะตามนี้เลยละกันก็คือจะเป็นคำค่าความเสียหายนะครับ หนึ่ง พันสามร้อยห้าสิบ ให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับ แล้วก็โบนัสนะครับ เมื่อใส่ skill อลิสสามตัวเป็นต้นไปหรือมากกว่าก็จะได้รับโบนัสพลังโจมตี หนึ่งพัน หน่วยนะครับ แล้วก็โบนัสต่อมานะครับ เมื่อกดปุ่มสวิตช์ด้วย skill นี้จะฟื้นฟู เอช พี แปดพัน หน่วย เฮ้ย ถือว่า skill ค่อนข้างใช้ได้เลยนะสอลิจังนะครับผมเนาะ ก็ดูก่อนว่าผมจะได้ใช้ไหม skill นี้นะผมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีถ้าเกิดได้มานะ แล้วก็ต่อมาครับผมลิสเบธครับผม ลิสเบธนะครับก็จะเป็นประเภท อ่า Accel skill นะครับเป็นประเภทค้อนธาตุดินนะครับก็ความสามารถตามนี้ก็จะเป็นการถ้าอ่าก็จะเป็นการทำความเสียหายนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย จำนวน สาม ครั้ง แล้วก็ buff ที่หนึ่งนะครับผมทำให้ skill แรงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ stack ที่อยู่บนหัวเราเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีห้ามาแล้วสาม stack นะครับแล้วก็ buff ที่สองนะครับเมื่อทำการกดปุ่มสวิตช์แล้วโจมตีโดนศัตรูนะครับจะทำให้ skill ธาตุดินแรงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ stack ที่อยู่บนหัวเราเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีห้ามาแล้วเก้า stack นะครับก็ถือว่า skill ฮอลิเซก็คนก็ค่อนข้างแอบ ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยซิลิก้าจังนะครับก็จะเป็น slot buff ธรรมดานะครับผมเนาะก็ความสามารถตามนี้นะครับผมเนาะก็ความสามารถที่หนึ่งมีชื่อว่าช็อกโกแลตแห่งพลังนะครับเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมแปดร้อยหน่วยนะครับ skill ที่สองนะครับช็อกโกแลตมันต้องแบบนี้ศัตรูจะโดน skill ธาตุอื่นเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะโดนแต่ถ้าโดน skill ธาตุดินก็จะแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็เอาง่ายๆคือความสามารถที่สองคือก็คืออ่ะโดน skill ธาตุอื่นเบาลงแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีของธาตุดินเนี่ยก็ธาตุดินก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับผมเป็นเวลา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความความสามารถต่อมานะครับผมเนาะเพื่อน ในวาเลนไทน์เมื่อใส่ skill ลิสเบธหนึ่ง skill ขึ้นไปหรือมากกว่านะครับผมเราก็จะได้เราก็จะได้รับพลังโบนัสโจมตีเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะก็ หลักๆความสามารถก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะก็ส่วนตัวผมเอา อ่าใครดีอะอาสนะกับอลิสกันนะครับผมถ้าได้ไออลิสมาก็ดี นะครับผมก็เอาไปใช้ในกรณีที่ เขาต้องการธาตุดินได้นะผมอาสนะก็อาจจะใส่กับน้องโครู้จังนะครับผมเนาะอ่ะโอเคนั่นก็ไป ก็รู้สึกว่าอีกกี่วันนะสี่วันใช่ไหมก็จะเข้าสู่วันวาเลนไทน์แล้วก็ผมก็น่าจะประมาณอ่าวันอังคารนี้นะครับผมเนาะโอเคมา let's go วาเลนไทน์อลิส ไป ดูซิว่าดวงข้าพเจ้าจะยังอยู่ไหม ฮะ <laughs> ดวงข้าพเจ้าจะยังอยู่ไหมรอดู เฮ้ยพื้นหลังเปลี่ยนด้วยว่ะ เฮ้ยมันต้องแบบนี้สิ เฮ้ยเอาจริงผมชอบนะ เอารู้รู้สึกว่ามันเปลี่ยนตั้งแต่ช่วงวันปีใหม่แล้วใช่ไหม เออมันรู้สึกว่ามันเปลี่ยนตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้วที่แบบเออมันมีการเปลี่ยนพื้นหลังเอออันเนี้ยโอเคผมชอบผมชอบ เอออ่ะ skill ที่สอง buff skill skill สาม buff อีกแล้ว อ่าจะให้ buff ซิลิก้าก็ได้นะ skill สี่ ดาบเดียวนะครับอันนี้ต้องมาแล้วสีทองหรือเปล่า โอ้โหไม่ใช่เหรอไปเอา ไม่ใช่ skill ห้า อ่ะค้อน ไม่ใช่แฮะ ไปเอาป่ะไม่ skill ที่หก slot buff โอเค skill ที่เจ็ด สายหอกครับผม โอเค skill ที่แปด ดูทรงแล้วจะไม่ออกละ skill เก้า skill ที่สิบ เฮ้ยไม่มาว่ะ แล้วก็สิบเอ็ด ปิดท้ายด้วยหอกว่ะนะโอเคเกลือ เรียบร้อย โอเคก็สลับตู้วันวาเลนไทน์ is day ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เกลือแดกไปตามกาลเวลานะครับผมเนาะก็เอาเป็นว่าตู้นี้ทางผมก็เปิดแบบขำๆละกันนะครับผมเนาะแล้วก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดคลิปนี้มีการนำเสนอผิดตามที่บอกก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมเนาะก็นั่นก็ไปละก็ถือซะว่าเปิดขำๆละกันแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆก็ใกล้สู่วันวาเลนไทน์แล้วก็เปิดหน่อยละกันสักรอบนึงนะครับผมเนาะโอเคนั้นก็ไปละบ๊ายบาย see you ขอบคุณมากทุกคนที่รับชมกันนะครับไปแล้ว see you บ๊ายบาย
色とけ精一杯頑張ってなかかぬ個性ネット性聞きたくなよ。